สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพามาชมวิธีการตัดแต่งกิ่งต้นบอนสีให้ชมกันค่ะ บอนสีที่เราเลี้ยงไว้เป็นทรงพุ่มเมื่อเราเลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งใบเขาก็จะออกจากก้านใบก็จะเหลืองและใบเล็กลงค่ะ เราบำรุงเขาอย่างไรเขาก็จะไม่โตและงามขึ้นไปกว่าเดิมค่ะเราจึงใช้วิธีการทำสาวให้เขาใหม่ค่ะ เมื่อเราทำไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบขึ้นมาอย่างเร็วมากเลยค่ะและเขาจะกัดสีสวยทันทีเลยค่ะโดยไม่ต้องเสียเวลารอนานค่ะเรามาชมวิธีการทำสาวให้เขากันเลยค่ะ นี่คือกิ่งแก่ๆของเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งแก่ๆเหล่านี้ออกไปค่ะ เราไม่ต้องไปเสียดายค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแตกหลอดขึ้นมาใหม่ค่ะเขาจะแตกหลอดได้เร็วมากเลยค่ะ เราจะตัดกิ่งแก่ๆออกให้หมดเลยค่ะ กิ่งแก่ๆเขาก็จะกร้านค่ะไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะคือกิ่งที่แก่ๆเขาเราตัดทิ้งไปค่ะ เราก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ หลอดใหม่นั้นเราไม่ตัดทิ้งค่ะ หลอดใหม่ไม่กี่วันเขาก็จะแตกมาเป็นใบให้เราแล้วค่ะเราไม่ต้องเสียเวลา รอใบเขานานเลยค่ะ เมื่อเราตัดเขาทิ้งออกไปแล้ว นี่คือต้นที่เราตัดไว้เมื่อวันก่อนค่ะตอนนี้เขาเริ่มที่จะ แตกหลอดขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาให้เราเต็มกระถางอย่างสวยเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอใบเขาเราก็จะบำรุงเขาด้วยฮอร์โมนค่ะหรือว่าปุ๋ยน้ำ เราก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะหรือจะเป็นฮอร์โมนอื่นๆที่เราทำค่ะเราจะนำมาลด ที่ต้นเขาค่ะที่ในกระถางเขาเลยค่ะ เพื่อเป็นการเร่งหลอดใบด้วยค่ะ เวลาที่เขาแตกใบมาเขาก็จะกัดสีสวยให้เราทันทีเลยค่ะ วิธีการทำสาวแบบนี้เราก็จะรอไม่นานค่ะ ถ้ากิ่งต้นไหนที่แน่นๆเกินเราก็จะแยกเขาไปอีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่คือ บอนสีฮกหลงที่เราทำสาวเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเขาแตกใบขึ้นมาก็จะเป็นใบที่สวยกับสีสวยเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องระวังนั่นก็คือแมลงนั่นเองค่ะ พวกหอยทากค่ะ ต้นอ่อนๆนั้นเขาจะชอบมากค่ะ ชอบจะมากัดใบเขาค่ะ ทำให้ใบเขาแหว่งค่ะ เราก็ควรที่จะมากำจัดแมลงที่โคนต้นเขาด้วยค่ะ เมื่อเรากำจัดแมลงที่โคนต้นแล้วเราก็จะได้ใบบอนสีที่สวยงามและกัดสีสวยมากเลยค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายและเราจะได้บอนสีที่มีความสวยงาม กว่าเดิมเลยค่ะ เมื่อเราเลี้ยงเขาสักระยะหนึ่งใบเขาก็จะแก่ไม่สวย เราก็จะมาทำสาวให้เขาค่ะ เราก็จะได้ใบที่สดใสและสวยยิ่งกว่าเดิมค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ค่ะ